ตัสสะภะคะวะโต
มาอีกแล้ วครับพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยกับผม
อะระหะโต
ลุงแสงบ้านนา
สัมมา สัมพุทธัสสะ
พาพี่น้องเข้ามาส้มงาน
นะโม
ว่าง
ตัสสะภะคะวะโต
ยกเสาเอกเสาโททางวัดเมืองคง
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เพื่อสร้างอุโบสถ วัดเมืองคงในมือนี้
นะโม
ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องทุกท่านทุกผู้ทุกคน
ตัสสะ ภะคะวะโต
พ่อขาวแม่ขาว
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตอนนี้ท่านพระคุณเจ้ากำลังทำพิธีอยู่ครับผมอีกบดลนะครับเด้อพี่น้องเขาจะได้เปิด รัตนชาติครับเพื่อยก เสาเอกเสาโทอุโบสถวัดเมืองคงในมือนี้ตอนนี้ท่านพระคุณเจ้ากำลังทำพิธีอยู่ครับผม ป๊าด
ก่อนเริ่มพิธีเราก็ตั้งใจอาราธนาศีลห้ากันก่อนนะ
พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย พี่น้องสาธุชนหลายผู้หลายคนมื้อนี้มาร่วมกิจกรรมเด้อ
กล่าวคำอาราธนาศีลพร้อมกันค่ะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลา
นี่นะครับจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ จะสร้างอุโบสถของวัดเมืองคงมื้อนี้เป็นมื้อสำคัญอีกมื้อหนึ่งครับ เป็นมื้อวันทอดกฐินพร้อมทั้งยกเสาเอกเสาโท ของทาง วัดเมืองคงเพื่อสร้างอุโบสถ ในมื้อนี้ กับผมลุงแสงบ้านนาพาพี่น้องเฮาเลาะ และชม กิจกรรมนะครับ เป็นสิ่งที่ดีงามแต่ละวัดต้องมีโบสถ์ครับพี่น้องเฮาเลยว่าอุโบสถสำหรับมื้อนี้กับผมขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อที่มาร่วมกิจกรรมในมื้อนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโต
ผมทางสสนะครับมาร่วมกิจกรรมใน
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ยกเสาเอกเสาโททางวัดเมืองคง เพื่อสร้างโบสถ์หรือว่าสร้างอุโบสถในมื้อนี้ครับกับผมลุงแสงบ้านนาพาพี่น้องเฮาเลาะ นะครับเบิ่งชมนะครับกิจกรรมการสร้างโบสถ์หรือว่าสร้างอุโบสถในมื้อนี้ขอขอบคุณคุณพี่น้องเฮาทุกท่านทุกผู้ทุกคนหลังจาก พี่น้องเฮาร่วมกิจกรรมยกเสาเอกเสาโทแล้ว
พุทธังสระนังคัจฉามิ
ก็จะมีกรรมหนึ่งทาง วัดเมืองคงนะครับมีเจ้าภาพ กฐินมื้อนี้มาทอดกฐินอยู่วัดเมืองคงอีกกิจกรรมหนึ่งจะสั่นกับผมลุงแสงบ้านนาจะพาพี่น้องไปชมอีกโซนหนึ่งเด้อฟังทางผลครับพี่น้องพี่น้อง
ธัมมังสระนังคัจฉามิ สังฆังสระ
ครับมาทางที่ครับพี่น้องเอ้ยพี่น้องนี่
ตาติยัมปิพุทธังสระนังคัจฉามิ
อันนี้ทางประธาน กฐินนะครับเพื่อจะมา ทอดถวายณวัดเมืองคงในมื้อนี้ ช่วงนี้ประธานกฐินหรือประธาน
ตาติยัมปิธัมมังสระนังคัจฉามิ
เอ่อที่ ร่วม สร้างโบสถ์หรือว่าสร้างอุโบสถวัดเมืองคงในมื้อนี้กับผม
ตาติยัมปิสังฆังสระนังคัจฉามิ
ขอขอบคุณขอบคุณเด้อทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีกิจ มาร่วม
ติสรณะคามานังนิธิตัง
เป็นเจ้าภาพ สร้างอุโบสถวัดเมืองคงในมื้อนี้ครับผม
ปานาติปาตา
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา
ตอนนี้ทางพระคุณเจ้ากำลังทำพิธีอยู่กับพี่น้องอีกบ่ดนพี่น้องเขาจะได้เปิดรัตนชาติยกเสาเอกเสาโท
เว ระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สร้างอุโบสถวัดเมืองคงในมื้อนี้
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี
พี่น้องมาร่วมกิจกรรมหลายครับมื้อนี้เด้อพี่น้องเอ้ยผมพาพี่น้องเฮา
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา
เบิ่งเฮาชมนำกันเด้อบ่ว่าพี่น้องที่อยู่ทางฝั่ง เอ่อฝั่งลาวแล้วก็
เวระมณี
ต่างประเทศ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ก็ได้เบิ่งได้ชมนำกันในมื้อนี้ครับก็ขอขอบคุณคุณพี่น้องทุกท่านเด้อ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อีกบ่โดนเด้อพี่น้องเอ้ยก็จะได้เบิ่งได้ชมครับพี่น้องเฮา
สุราเมรย มัชฌะปมาทฐานา
พี่น้องสาธุชนพ่อขาวแม่ขาวพี่น้อง
เว ระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ที่ได้ เบิ่งนำกันครับจะได้มีการโปรยรัตนชาตินะครับเพื่อยกเสาเอกเสาโทในมื้อนี้กับผมลุงแสงบ้านนาพาเลาะพาชมนะครับ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
กราบ กราบ กราบ
ก่อนจะเริ่มพิธีโปรยรัตนชาติยกเสาเอกเสาโท อยากให้พวกเราได้บุญพิเศษบุญใหญ่เพิ่มขึ้น เดี๋ยวเรานั่งหลับตารวมใจกันสักครู่หนึ่งนะ ใครนั่งอยู่ตรงไหนก็นั่งอยู่ตรงนั้น ใครยังยืนอยู่ถ้าพอหาที่นั่งได้ก็ ลองหาที่นั่งดู เมื่อหาที่นั่ง ที่เหมาะสมได้แล้ว ก็ให้เราหลับตาของเราลง
สาธุสาธุเป็นคำพูดจากการทำ
เบาๆ หลับพอสบายสบาย
ให้ธรรมะแด่ อุบาสกอุบาสิกานะครับเด้อทางผู้พระกุศลสุตากรด็อกเตอร์
คล้ายๆกับเราจะนอนหลับ
รองจากคณะอำเภอ
อย่าไปกดลูกในตา
กำลังทำเอ่อ
หลับตาพอเบาๆเหมือนกับเราจะนอนหลับ
กำลัง ให้ธรรมะแก่พี่น้องสาธุชนที่มาร่วมงาน ยกเสาเอกเสาโทในมื้อนี้
เมื่อเรา ปรับกายวาจาใจของเราให้ดีให้เหมาะสมดีแล้ว ให้เราตามระลึกนึกถึงบุญกุศลของเรา ตั้งแต่จำความได้มาจนถึงวินาทีนี้ ว่าเราได้ทำความดีอะไรไว้บ้าง ทานศีล ภาวนา ทานก็คือการให้การแบ่งปันจะเป็นวัตถุทานอภัยทานธรรมทาน วิทยาทาน เหล่านั้นเป็นเรื่องของการให้แบ่งปัน
ครับนี่แหละครับสถานที่จะ ยกเสาเอกเสาโท
เอื้อเฟื้อช่วยเหลือ
อุโบสถวัดเมืองคงในมื้อนี้
กับผู้ที่ขาดแคลนกว่าเรา
ทางพระคุณเจ้าพระครูโกศลสุตากร
ศีล
เพิ่นกำลังให้ธรรมะแก่พี่น้อง
เราได้ตั้งใจอาราธนาสมาทาน
ที่มาร่วมงาน
รักษาไว้
นะครับ ยกเสาเอกเสาโทในมื้อนี้ครับผมลุงแสงบ้านนา
อย่างดีแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
นะครับเด้ออย่าลืมเด้อครับพี่น้องเฮา กดติดตาม
อานิสงส์ของทานก็จะส่งผลให้เราอุดมด้วยโภคทรัพย์สมบัติเสบียงในการสร้างบุญสร้างบารมี
กดไลค์กดแชร์ เพราะว่าพี่น้องทั้งอยู่ ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศพี่น้องเอฟซี
สร้างความดีไม่อดอยากยากจน
ทุกท่านทุกผู้ทุกคนเด้อนะครับ
ศีล ที่เราได้ตั้งใจอาราธนาสมาทานไว้ดีแล้วเป็นเหตุผลก็จะ
ครับชมมุมสูงนะครับพี่น้องผมลุงแสงบ้านนาพาพี่น้องชมมุมสูง
สิ้น อานิสงส์ของการ สวดมนต์เจริญภาวนาแผ่เมตตาเป็นประจำ ก็จะส่งผลให้เรามีดวงปัญญาที่สว่างไสว รู้แจ้งแทงตลอดในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ป๊าด พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
เป็นผู้มีปัญญา
พี่น้องสาธุชนพ่อขาวแม่ขาวมา
รู้ ทัน
เต็มครับมื้อนี้
โลกทันคนทันกิเลส
มาร่วม
ทั้งทานทั้งศีล
ทำบุญนะครับ
ทั้งภาวนานี้
ยกเสาเอกเสาโทเด้อ เปิดรัตนชาติ
ก็ให้เราตามระลึกนึกถึง เสบียงบุญของเราบัญชีบุญของเรา บุญของคนอื่นก็เป็นบุญของคนอื่น บุญของเราจึงจะเป็นบุญของเรา ทบทวนดูดีแล้วเกิดความปลาบปลื้มปิติใจยินดี ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา เราได้ตั้งใจสร้างสมสั่งสมอบรมมา จะมากจะน้อยแล้วแต่จังหวะโอกาส เวลาที่จะเอื้ออำนวยและความตั้งใจของเราด้วย เมื่อนึกถึงเกิดความปลาบปลื้มปิติใจกันดีแล้ว วันนี้ก็เป็นวันสำคัญ วันอาทิตย์ที่สิบสอง เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางไกล มีจิตศรัทธาพอทราบข่าวว่าเราจะสร้างโบสถ์ ยังไม่ทันเสร็จ ขอเอาลูกนิมิตมาก่อนเลย มาจองไว้อยู่ที่บนศาลาเดี๋ยวพวกเราจะมีโอกาสได้ไปปิดทอง อธิษฐานจิตด้วยกัน เพราะฉะนั้น สองบุญใหญ่เลยเนี่ย กฐิน ลูกนิมิต แล้วณเวลานี้เราก็จะมีโอกาสได้บุญใหญ่ สามบุญใหญ่บิ๊กบุญเลย นะเราจะมีการ ยกเสาเอกเสาโท เพื่อการก่อสร้าง อุโบสถวัดเมืองคง ซึ่งทั้งหมดนี้ก็อยู่ตรงหน้าพวกเราดำเนินการมาตั้งแต่วันที่สิบแปดเดือนตุลาคม จนถึงวันนี้เกือบเดือนเกือบเดือน งานก็ได้สำเร็จไปตามขั้นตามตอนอยู่สมาธิปัญญาของเราให้ได้อย่างต่อเนื่อง สักครู่หนึ่งนะ
หน่อยตอนนี้ครับพี่น้องกำลัง
ในกายวาจาใจของเราใสสะอาดบริสุทธิ์
นั่งสมาธิ นะครับ
เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะทองรองรับบุญใหญ่กันดีแล้วต่อจากนี้ไปให้เราประนมมือขึ้น สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจเตเจนะระกังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต
สาธ
สาธุ
ุ
ลำดับต่อไปกราบนิมนต์ท่านประธานสงฆ์และค้ณะสงฆ์
เอาละครับ เสร็จพิธีแล วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
นำสาธุชนประกอบพิธีโปรยรัตนชาติ ณมณฑลพิธีสถานที่สร้างอุโบสถแห่งนี้
อีกจักหน่อยพี่น้อง พ่อขาวแม่ขาวพี่น้องสาธุชนจะได้โรยรัตนชาติ
กราบนิมนต์เจ้าค่ะ
ลำดับต่อไปครับพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยถ้าเบิ่งได้ครับเด้อพี่น้องเบิ่งพร้อมกัน
ก่อนจะลงไปโปรยรัตนชาติ
เพราะว่าที่เป็นพี่น้องทั้งไทยทั้ง ลาวแล้วก็ต่างประเทศก็ได้เบิ่งรวมกันในมื้อนี้ครับ
ก็ ในขณะที่ใจของเราใสสะอาดบริสุทธิ์เหมาะสมอย่างนี้
กับผมลุงแสงบ้านนาพาเลาะพาชมครับพี่น้อง
แต่รุ่งเรืองก้าวหน้า
เพื่อความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
วัฒนาถาวร
วัฒนาถาวร
ของพระพุทธศาสนาสืบไป
ของพระพุทธศาสนาสืบไป
ขออานิสงส์แห่งบุญในครั้งนี
ขออานิสงส์แห่งบุญในครั้งนี้
้ จงดลบันดาลให้
จงดลบันดาลให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เป็นผู้มีความบริสุทธิ์
เป็นผู้มีความบริสุทธิ์
ให้เข้าถึงฐานะอันประเสริฐ
ให้เข้าถึงฐานะอันประเสริฐ
ที่เลิศทั้งมนุษย์สมบัติ
ที่เลิศทั้งมนุษย์สมบัติ
ทิพย์สมบัติ
ทิพย์สมบัติ
และนิพพาน
บริสุทธิ์
บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
ในร่มเงาพระพุทธศาสนา
ในร่มเงาพระพุทธศาสนา
ให้ถึงพร้อมด้วย
ให้ถึงพร้อมด้วย
ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
ที่สุดแห่งลาภ
ที่สุดแห่งลาภ
ยศ
ยศ
สรรเสริญ
สรรเสริญ
สุข
สุข
และมรรคผลนิพพาน
และมรรคผลนิพพาน
ขอความปรารถนาทั้งมวล
ขอความปรารถนาทั้งมวล
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ต่างตั้งใจ
ที่ต่างตั้งใจ
สร้างบุญใหญ่นี
สร้าง้บุญใหญ่นี้
ด้วยดีแล
ด้วยดีแล้ว
้ว จงเป็นผลสำเร็จ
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 จงทุกประการเทอ
จงทุกประการเทอญ
ญ นิพพานะปัจจโยโหต
นิพุพานะปัจจโยโหตุ
อนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะ
เริ่มแล้วพี่น้องเอ๋ยเริ่มจะปล่อยรัตนชาติแล้วครับเพื่อยกเสาเอกเสาโท
ในลำดับนี้ก่อนที่จะได้ไปโปรยรัตนชาติขอโอกาส
อุโบสถวัดเมืองคงครับพี่น้องรอชมน้องกันเด้อพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
คณะสงฆ์บันทึกภาพกลับมาก็จะได้กลับคนที่เดินไปก็ยังยังเดินไปได้อยู่นะคะ
เริ่มแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยครับผมลุงแสงบ้านนาพาพี่น้องมาส้มนะครับตอนนี้ทางพระคุณเจ้าวัดเมืองคงนำโดยพระครูโกศลสุตากรด็อกเตอร์
จะได้ ไม่ชนกัน แต่ว่า ในรอบของสาธุชนจะเป็นหลังจากที่บูชาพระเสร็จแล้วนะคะ
รองเจ้าคณะอำเภอเจ้าอาวาสวัดเมืองคงครับนำพี่น้องสาธุชนทุกท่านทุกผู้ทุกคนเด้อขอร่วมกิจกรรมโปรยธนชาติในมื้อนี้เพื่อยกเสาเอกเสาโท ทางอุโบสถวัดเมืองคงในมื้อนี้ครับผมลุงแสงบ้านนาพาพี่น้องเฮาเบิ่งมาชมในมื้อนี้ครับเด้ออย่าลืมเด้อครับพี่น้องเฮาขอเบิ่งขอชมและกดไลค์กดตาม เอ่อกดดูนะครับขอประทานโทษเด้อว่าผิดครับพี่น้องเฮาขอโทษขออภัยครับพี่น้อง ตอนนี้ทางพระคุณเจ้ากำลังจะเริ่มโปรยรัตนชาตินะครับ ยกเสาเอกเสาโท อุโบสถวัดเมืองคงในช่วงนี้ ตอนนี้ทางพระคุณเจ้าโปรยรัตนชาติเรียบร้อยแล้วครับ
ลำดับต่อไป
จักหน่อยนะครับเดินแล้วต่อไป
ขอเรียนเชิญคณะท่านประธานกฐินนะคะ
ก็ คณะธรรมทานกฐินก็จะได้มาโปรยรัตนชาติในช่วงต่อไปครับพี่น้องเฮา
ได้ไปโปรยรัตนชาติที่บริเวณเสาเอกค่ะ
เหตุดี ผลดีตามมาไม่ต้องสงสัย อยากได้ดีต้องทำดีเด้อ อ่าไม่ว่าพระไม่ว่าโยมนะ
ครับตอนนี้ประธานกฐินกำลังจะเดินทาง
เพราะพระก็คนเหมือนกันโยมก็คนเหมือนกัน
ลงสู่
ไปเสาเอกก่อนนะ
อุโบสถ วัดเมืองคงเพื่อ
เสาเอกเสาเอกอยู่ทางด้านทิศเหนือ
โปรยรัตนชาติเสาเอกเสาโท
อ่านั่นแหละ ในช่างธนงศักดิ์เสื้อสีน้ำเงิน
ทางอุโบสถวัดเมืองคงในมื้อนี้ครับ
<laughs> กำกับงานอยู่ อ่าโปรยเสา โปรยรัตนชาติเสาเอกก่อน แล้วก็วกมาเสาโทชิดขวาไว้ชิดขวาไว้พอโปรยเสร็จเรียบร้อยปุ๊บยูเทิร์นกลับมาเนี่ย โปรยเสาเอกก่อนนะโปรยเสาเอกเริ่มโปรยยาง เริ่มโปรยแล้วคณะสงฆ์ก็จะได้ชยันโต ไปจนกว่าคณะประธานเสาเอกเสาโท จะโปรยเสร็จแล้วก็เดินกลับมา เสาเอกทางขวาก่อนนะเสาเอกทางทิศเหนือนะทิศเหนือ
ปาดพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยพระท่าน
อ่าในช่างธนงศักดิ์เสื้อสีน้ำเงินน่ะนะเสื้อสีน้ำเงิน
กฐิน ในมื้อนี้
อ้าว
มาฮอดแล
ประธานโป้รยคนแรก
วมาฮอดแล้วจุด โปรยรัตนชาติจุด
เดี๋ยวลูกหลานก็โปรยตามเลยทีเดียว
เสาเอกเสาโท นะครับทาง วัดเมืองคงจัดไว้ทางประธาน กฐินได้โปรยรัตนชาติ
อ้าวถึงที่หมายแล้วท่านประธานโปรยนำก่อน
ในมื้อนี้ ถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับ
ลูกหลานก็โปรยตาม
พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
นะ
ปาด มาถึงแล้วมาถึงจุดสำคัญแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเป็นสถานที่
ประธานรองนั่นนี่ประธานรองนั่นนี่ทรงเสวต ทรงเสวต ประธานรอง เป็นประธานรองตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆเลยเขา อ้าวพร้อมแล้วก็โปรยเลย โปรยคณะสงฆ์ ชยันโต โพ
เริ่มแล้วพี่น้องเอ
ธิยาโม
๋
เล
ยพี่น้องเอ๋ย
สา ก
ทางประธาน
ยานังนันทิวัฒ
เอ่อ กฐินวัดเมืองคงในมื้อนี้
โนเอ
มาร่วมกิจกรรม
วังตวัง
โปรยรัตนชาติ
วิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปารา
เสาเอกเสาโท อุโบสถสร้างใหม่ครับวัดเมืองคงในมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณพี่น้องเด้
ชิต ปัลลังเก สี เส
อทุกท่านทุกผู้ทุกคนครับ
ป ทวิโป คะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาทินังกายกรรม ว จากัมมังปะทาคินังปะทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทาคินาปะทาคินานิกตวา
นี่นะครับเสาเอกเสาโท
นัลพันตันเทปะทาคิเนช
ประธาน กฐินสามัคคีนะครับ
ยันโต โพ ธิยาโม
วัดเสาเอกเสาโทเรียบร้อยแล
เล้
วครับ
สากยานังนันทิวัฒ
อีกสักครู่ครับพี่น้องเราจะไปเบิ่ง
โนเอ
พ่อสาวแม่สาว
วังตวังวิชโย
แสดง รับกาชาดในช่วงสุดท้ายในมื้อนี้ครับ
โห หิชย สุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานลพันตันเทปทาคิเนชยันโตโพธิยาโมเลสากยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมา ทะเลอปราชิตปาลังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิ ว
เริ่มแล
ทิยาโมเล
้ วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
สากยานัง
ยกเสาเอกเสาโท
นันทิวัฒ
อุโบสถวัดเมืองคง
โน
เป็นครั้ง
เอ วังตวังวิช
สำคัญในชีวิตของผมได้เห็นเด้อครับมื้อนี้
โย โห หิชยาสุชยมาทะเล
รถเครนครับใส่รถเครนยก
อป ราชิตปัน ลังเก สีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปัตโตปโมทติสุนาคาตังสุมาคาลังสุปะพาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินาปทาทินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินานิกตวานัลพันตัเทปทาทิเนชยันโตโพธิยาโม สากยานังนันติวัฒโนเอวังตวังเวชโยโหหิชยาสุชยมาทะเลอปาราชิตาปันลังเกสีเสปะทวิโปกะเลอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปัตโตปะโมทะเทสุนาทัตตังสุมัง
ยกแล้วครับ
คลังสุป
เริ่มยกแล้ว
ภาตังสุโหติตาสุข
เสา อุโบสถ วัดเมืองคงหรือเสาเอกเสาโทเพิ่นเอิ้นเนาะพี่น้องเฮา
โน สุโมโห จะสุยิ ทังพระมจาริสุปทา
ใส่รถเครนยกครับพี่น้อง ยกเรียบร้อยแล
คินา
้
กายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังป
วครับ เสาเอกยังเสาโทครับพี่น้องเฮา ต้องใส่รถเครนใหญ่ครับยก
ณิทิเตปทาคินาป
เบิ่งนำกันเลยพี่น้องเฮา
ทาคินา
เอฟซี ทั้งฝั่งลาว
นิกตวานลพันตัเทปทาคิเนชยันโตโพธิยาโมเลสากยานังนันติวัฒโนเอวังตวะ
พี่น้องเอฟ ซีฝั่งไทยทั้งต่างประเทศ ครับใส่รถเครนครับพี่น้องสั่นบ่ไหวครับพี่น้องต้องใส่รถเครนยกเอา
วิชโย โห หิชยา สุชยมังคะเลอปาราชิตาปัลลังเกสีเสปทวิโป
ยกเสาเอกเสาโทครับตอนนี้กำลังยกเสาโทอยู่ครับพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยว้าเป็นภาพที่สวยงามครับพี่น้อง
คะเล อภิเส ก สัพพพุทธานังอาคัปปัตโต
ผมลุงแสงมาหน้ากำลังเห็นนี่แหละครับวัดเมืองคง
ป โมทาริสุนา ทัตตังสุมังค
สร้างอุโบสถ หรือว่าสร้างโบสถ์
ลังสุป ภาตังสุโหติตาสุกโนสุโมโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานลพันปัตเทปทาคิเนชยันโตโพธิยาโมเลสากยานังนันติวาทโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตาปัสลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปะโตปะโมทาทิสุนาสัตตังสุมังคลาสุปภาตังสุโหติตาสุขโนสุโมโหโตจะสุยิ ทังพรหมจาริสุปทาขินังกายกรรม
ใช้เวลาโดนพอสมควรครับพี่น้อง
วาจากรรมังปทา
เหล็กเส้นใหญ่
ขินังปทาขินังมโนกรรมังป
ใส่สร้างยก
ณิทิ
ประคองสิบกว่าคนครับ
ปทาขินาปทาขิ นิกตวานลพันตาเท
ต้องใส่รถเครนใหญ่มาซอย
ป ทาขิเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโส
ภาพที่สวยงามครับพี่น้องโอ้เบิ่งนำกันเลยพี่น้องเบิ่งนำกันเลย
ทิภวัน ตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา
รถเคนเนาะ
นุ
ยกเรียบร้อยแล
ภาเว
้ว
นัสทาโสทิภ
พระคุณเจ้าก็ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง
วันตุเต
สาธุ
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วอีกบ่โดนเด้อพี่น้องเฮาก็เบิ่งนำกัน
เอาเก็บได้สายสิญจน์เราตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็จะได้ อุบาสกอุบาสิกาใส่
เอาบูชาพระกันเลยนะบูชาพระกันเลยนำบูชาพระกันเลยเดี๋ยวเราจะได้
ร่วมกัน โรยพระ เอ่อรัตนชาติ
อ่า
อีกจักน้อยเด้อครับเด้อ
จะได้ไปทำพิธีต่ออยู่ที่มหา
สิได้เบิ่งนำกันครับ
วาคาโตภะคะวตา
วาคา โต ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา
ธัมมังนามัสสามิ ธัมโม
ธัมโมเมนาโถ
เมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา
พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา
สังฆังนามามิ สังโฆ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เมนา เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
กราบ กราบ
ทางพระคุณเจ้าทำพิธีเสร็จเรียบร้อย
กราบ
ขอให้ญาติโยมทุกท่านเป็นผู้มีอายุวันโนสุขังพลังแข็งแรงอายุยืนสดชื่นธรรมะสว่างไสว ไปตลอดทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอ
สาธุ ตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ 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 ค่ะ เนื่องจากเอาเวลาของเราก็ล่วงเลยมาพอสมควรนะคะลำดับนี้สำหรับท่านที่มีรัตนชาติในมือ ท่านสามารถที่จะเอามาโปรยภายหลังได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ช่างก็ยังติดตั้งตรงนี้ไม่เสร็จอาจจะไม่ได้รับความ